สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง วันนี้ประดมพาพี่น้องมาเบิงเครืออีโก่ยค่ะพี่น้อง เครืออีโก่ย นี่ค่ะ เครืออีโก่ยเป็นไม้เลื้อยล้มลุกค่ะพี่น้อง เป็นไม้เลื้อยล้มลุก มักจะเกิดในช่วงฤดูฝนค่ะ เป็นเถาเลื้อยเกาะพันต้นไม้อื่นค่ะพี่น้อง มีชื่ออื่นหลายๆชื่อตามท้องถิ่นอย่างเช่น ส้มกุ้ง ส้มออบ เถาเปรี้ยว เครืออีโก่ย อีโก่ย กุ่ย องุ่นป่าค่ะ เครืออีโก่ยนี่พบได้ทั่วไปตามป่าในที่ร่มชื้น เถาจะงอกในช่วงฤดูฝนค่ะ เถาเลื้อยเกาะพันต้นไม้อื่น ออกดอกออกผล นี่ค่ะ เลื้อยไปเรื่อยๆ พ้อต้นไม้ต้นใดก็เกาะ ออกดอกออกผลเป็นพวงค่ะ คล้ายองุ่น ออกดอกในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ดอกจะมีลักษณะเป็นพวง นี่ต้นค่ะ นี่ต้นเริ่มจากนี่ค่ะ ขึ้นอยู่นี่ เลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้ค่ะ พ้อต้นใดก็เกาะ ดอกเป็นพวงคล้ายๆกับองุ่นค่ะ เพราะว่าบางท้องถิ่นมันก็เอิ้นว่าองุ่นป่า อันนี้คือมือค่ะ มือเลื้อยจับเกาะ นี่ลักษณะของดอกค่ะ ตอนนี้ยังเป็นดอกอยู่บ่ทันได้ออกผล จะออกผลในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมค่ะ ดอกจะเป็นออกสีแดงเลือดหมูเลือดนกค่ะ นี่บ่แม่นดอกแห้งเด้อค่ะ ดอกเป็นสีธรรมชาติจะเป็นสีนี่ค่ะ ตามที่เห็น ผลรับประทานได้ค่ะ ผลจะมีรสหวานอมเปรี้ยว เครืออีโกยค่ะ เครืออีโกย หมากอีโกย นี่ยอดยังสิยาวไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ ประดมนำมาให้พี่ให้น้องได้รับชม เครืออีโกย เดี๋ยวถ้าออกผลแล้วประดมจะนำมาให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกเทื่อหนึ่ง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ